บัตรโดยสารขนส่งสาธารณะแบบรายเดือน TPASS ในโซนพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ จะเริ่มใช้งานพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งบัตร TPASS นี้สามารถใช้โดยสารรถไฟในไต้หวัน ประเภทรถไฟระยะสั้นชีเจียน รถไฟด่วนจีกวาง และรถไฟด่วน PP จื้อเฉียงเฮาได้ด้วย ดังนั้นการรถไฟไต้หวันจึงได้ดำเนินการติดตั้งช่องทางพิเศษสำหรับใช้สแกนบัตร TPASS ในการเข้าออกจำนวน 390 จุดใน 120 สถานี เพื่อลดความแออัดและการต่อแถวยาวในช่องทางปกติ โดยช่องทางเฉพาะบัตร TPASS นี้จะใช้เวลาอ่านการ์ดไม่เกิน 1.5 วินาที ซึ่งเร็วกว่าเครื่องอ่านการ์ดในช่องทางปกติด้วย โดยเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ หวังกัวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไต้หวัน ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟกรุงไทเป
7月1 号电子通行月票上路，台铁呢紧急设立了TPASS 的专用通道，带领大家担心了，要是遇到人潮的高峰期，TPASS pass 得了吗？
เพื่อสังเกตการฝึกซ้อมรับมือภายใต้รูปแบบสถานการณ์จริงเมื่อเริ่มใช้งานบัตร TPASS เพราะในช่วงวันธรรมดาสถานีรถไฟกรุงไทเปมีผู้ใช้บริการเฉลี่ยมากถึง 110,000 คนครั้ง ดังนั้นหากเกิดเหตุขัดข้องจากระบบสแกนบัตร TPASS ก็จะต้องมีวิธีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับบริการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน